แม่ย่าโผล่คอมเมนต์วิคกี้ลูกสะใภ้หลังอวดภาพท้องโตใกล้คลอด ต้องบอกว่าล่าสุดแม่ย่านั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์วิคกี้ลูกสะใภ้คนสวย หลังเธอนั้นอวดภาพถ่ายแบบท้องโตใกล้คลอด ต้องบอกเลยว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้เผยภาพครอบครัวเป็นครั้งแรก พร้อมระบุข้อความว่า Fashion set รูปครอบครัว รูปแรกครับ หลังจากนั้นหมอโอ๊ค สมิทธิ์นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของพระเอกคนดัง โดยหมอโอ๊ค สมิทธิ์ได้คอมเมนต์ว่า Enjoy your journey นะครับ ซึ่งแปลว่าขอให้สนุกกับการเดินทางนะครับ ในขณะที่วิคกี้ภรรยาคนสวยนั้น ก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันว่า Our first family photo และล่าสุดแม่ย่านั้นก็โผล่คอมเมนต์วิคกี้ลูกสะใภ้คนสวย หลังเธอนั้นอวดภาพถ่ายแบบท้องโตใกล้คลอด โดยแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า Beautiful love it.